สวัสดีค่ะ วันนี้สิจะมาทำคลิป วิดีโอนะคะ เกี่ยวกับครีมพลูคาวผสมบัวหิมะ ที่สิใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ที่ขายอยู่ตอนนี้นะคะ จริงๆอ่ะ ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปมาทำคลิปอ่ะ นานแล้วแหละ แต่ว่า รอให้ปากมันหายอยู่ พอดีว่ากินเม็ดแตงโมไปวันนั้น ปากเป็นตุ่มบวมขึ้นมาอย่างใหญ่เลย เพิ่งจะดี พอหายดีก็เลยเออถือโอกาสนะคะ มาทำคลิป เกี่ยวกับครีมที่ขายอยู่ตอนนี้นะคะ ที่ใช้อยู่นะคะ อ่า มันเป็นครีมตัวนี้นะคะ เป็นครีมพลูคาวผสมบัวหิมะนะคะ จะเป็นกระปุกสีเขียวๆเล็กๆอย่างนี้ แพ็กเกจมันอาจจะแบบดูแบบไม่น่าใช้นะคะ ดูแบบเฮ้ยใช้มันจะดีหรือเปล่า มันจะปลอดภัยไหมอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเออ ตอนนั้นอ่ะมันเป็นสิวเยอะไงคะ หน้ามันแบบมันแพ้เหมือนแพ้เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าใช้ครีมลองครีมมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วค่ะ ก็เลยว่าอ่ะ ไหนๆก็ หน้ามันก็ไม่ได้ดีอยู่แล้ว เราก็อ่ะลองลองดู เผื่อสิวที่เป็นอยู่มันจะหาย สิวก็ เอ่อเหมือนเหมือนที่ลงรูปให้ดูเลยค่ะ อันนั้นเลย แต่งหน้ายังไงก็แบบเห็นสิวเต็มเลย ปิดไม่อยู่ต่อให้แบบ เอาอะไรนะ อ่าคอนซีลเลอร์เหรอ ปิดก็ยังเห็นอยู่นะคะ ก็ยังแบบเห็นเหมือนเดิม คือมันเป็นเยอะอะค่ะ มันเป็นเยอะ มันเป็นเต็มหน้าเลย เต็มหน้าผาก แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฝ้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นฝ้าเนี่ย สองข้างเลย ก็คิดว่ามันมันคงไม่หายแล้วแหละ เออ ก็เลยมีคนแนะนำ มีเพื่อนแนะนำว่าอ่ะลองลองใช้ครีมตัวนี้ดู เผื่อมันจะดี นะคะ ก็เลยว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เพราะว่าเราก็ไปรักษามาแบบ หลายคลินิกแล้วเหมือนกัน มันก็ ไม่หายหมดไปเยอะเหมือนกัน คิดอ่ะไหนๆก็ลองดู เออ พอลองใช้ดู ลองลองใช้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ในช่วงที่แบบปีที่แล้ว อ่า ตอนที่ป่วยอยู่อะ เพราะว่า ตอนนั้นป่วยอะมันแบบ มันขี้เกียจแต่งหน้าอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบใช้ครีมอะไรเลย ก็เลยอ่ะ ก็เลยทาครีมตัวเนี้ย เฉพาะตอนคืนกลางวันก็ไม่ได้ใช้อะไร ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ไปไหนก็ ก็อยู่บ้านอย่างเดียวใช่ไหมคะ อ้าว พอใช้ไป เริ่มใช้ตั้งแต่ช่วงเดือน อ่า ประมาณเดือนเมษามั้ง เมษา ประมาณเนี้ย พอก็ใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ปรากฏว่าสิวอะค่ะ ที่เป็นอยู่แบบ อ้าว มันหายอะ มันหาย แต่มันก็จะมีขึ้นบ้างเวลาแบบเรามีแบบรอบเดือนอะไรเงี้ย เวลาเรามีประจำเดือนเนาะ ผู้หญิงอะมันก็จะเป็น มันก็จะมีขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ผิวหน้าที่เคยแห้งๆที่เคยแบบมันจะกล้านๆแห้งๆอืมผิวหน้ามันก็ดีขึ้น ผิวหน้ามันก็ดีขึ้นพอ พอเราเริ่มแบบแต่งหน้า อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเออมันแต่งหน้าแบบดีขึ้นอะหมายถึงว่ายังไงอะทาแป้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เข้ากับหน้าเราดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย ก็เลยใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะจนถึงตอนเนี้ย มันก็ดีนะ ไม่ใช่ว่าไอ้ไอ้ ครีม ก่อนหน้านี้ที่เคยใช้อ่ะมัน ที่เคยเอามาขายอะไรเงี้ยมันก็มันก็ดีแต่ว่ามันไม่ได้หายเลยอ่ะบางช่วงมันก็ขึ้นมาอีกบางช่วงมันก็ มันก็หายอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นหายหาย แต่อันเนี้ย ใช้มานี่แบบ ไม่มันไม่ค่อยขึ้นเลยอะค่ะก็จะขึ้นเวลาแบบมีรอบเดือนเหมือนที่บอก นะคะ อ่ะครีมก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นกล่องสีเขียวแบบนี้นะคะ ชื่อครีมว่าสมุนไพรปรับสภาพผิวพลูคาวบัวหิมะนะคะระวังของปลอมนะคะเพราะว่าของปลอมอ่ะมีเยอะนะคะต้องต้องดูให้ดีนะ อ่าเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูนะคะด้านในก็จะเป็นเนื้อครีม เนื้อครีมสี ออกไข่ๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมสมุนไพรนิดๆนะคะ ครีมตัวนี้ใช้ตอนไหนใช้ทาก่อนนอนนะคะใช้ตอนคืน ตอนที่เราอาบน้ำล้างหน้าทำความสะอาดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะเข้านอนนะคะอ่าเราก็ทาครีมอันนี้แล้วก็ไม่ต้องไปใช้อะไรเลยนะคะไม่ต้องไปใช้แบบไม่ต้องไป อ่า เนี่ยก็คือสีใช้แต่ตัวเนี้ยทาตัวเดียวเลย แล้วก็ไม่ไม่ต้องปกติแต่ก่อนหน้านี้ก็คือแบบทาครีมเสร็จก็ต้องไปทาแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปนอนตอนนี้ก็คือแบบใช้แต่ตัวเนี้ยแป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยสีก็ไม่ทา โหคุณชี้คะเสียงกลนคุณนะคะ ก็คือ มันจะช่วยบำรุงนะคะช่วยบำรุงผิวหน้าทำให้ผิวหน้าเราแบบ แบบดูดีขึ้นอะบอกบอกไม่ถูกอะเขาเรียกอะไรอะ ผิวหน้าเรียบ ฟื้นฟูสภาพผิวนะคะเพราะว่าตอนแรกอะ ที่เป็นฝ้าตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นฝ้าดำๆอยู่นะคะ ก็คือหายหมดแล้วนะ ฝ้าหายสิวหายแต่ก่อนก็จะชอบเป็นสิวตรงนี้นี่เต็มเลยตรงเนี้ย ปรากฏว่าตอนนี้หายหมดแล้วแต่ว่ากระนะคะ จริงๆฝ้าก็มีเหลือมั่งตรงนี้นิดหน่อย แล้วก็กระ กระที่เคยเป็นแบบเห็นชัดเลยนะคะตอนนั้นอ่ะมันก็จางลงแต่สิคิดว่ากระเนี่ยมันคงไม่หายแต่ก็ไม่เป็นไรเก็บจางเวลาเราแต่งหน้าแล้วมันก็มองไม่ค่อยเห็นก็โอเคแล้วค่ะ นะคะ อันเนี้ยมันไม่แพงเลยนะคะกระปุกหนึ่งก็อยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะ กระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ถ้าใครแบบสนใจนะคะ ก็ทัก inbox สั่งซื้อได้นะคะ เพราะว่าสีเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่เนาะ ร้อยห้าสิบบาท คิดค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ สีส่งเป็นอีเมลให้นะคะ ลองลองใช้ดูสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับสิว ฝ้า กระ หรือว่า รอยด่างดำนะคะ จุดด่างดำอะไรพวกนี้ลองใช้ดูนะคะ ริ้วรอยก็ช่วยได้นะคะ เพราะตอนนั้นน่ะ เนี่ยสีก็เป็นรอยหน้าผากตรงเนี้ย มันก็ตื้นขึ้นเยอะแล้วมันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้แพง แล้วมัน แล้วมันก็ดีด้วยค่ะ บางทีของดีอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องจำเป็นต้องแบบแพงตลอดนะคะ เพราะว่า ของแพงอ่ะ สีก็เคยใช้มาแล้ว มันก็ไม่หาย มันก็ มันก็ไม่ได้แบบ ไม่รู้สิ มันก็ไม่ได้ดี มันสิวมันไม่หายอ่ะ ลองดูนะคะ บางทีแบบ บางทีแบบใครที่แบบเคยแบบไปรักษาสิว เป็นสิวมานานหลายปีเหมือนที่สีเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อ เผื่อมันจะหายนะคะ แต่ส่วนมาก feedback จากลูกค้าก็ดีนะคะ ส่วนมากที่แบบซื้อไปใช้กันนะคะ ก็คือก็แบบใช้แล้วหน้ามันก็ดีขึ้นทุกคนนะคะ ลอง ลองเปิดใจใช้ดูค่ะ แพ็กเกจมันอาจจะแบบดูไม่น่าใช้อะไรเงี้ย เฮ้ยมันจะปลอดภัยไหมอะไรเงี้ย ปลอดภัยค่ะ ยืนยันเลยค่ะ เพราะว่าสีใช้เอง ใช้มาจะเป็นแบบเกือบครบร้อยกระปุกแล้วนะคะ ใช้มาแบบตั้งแต่แบบปีที่แล้วอะจนตอนเนี้ยก็ยังใช้อยู่ และตอนเนี้ย แฟนเขาก็ใช้เหมือนกัน หน้าเขาก็ดีขึ้นนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่ยอมบอกเหมือนกันแหละ แต่พอเขาเห็นหน้าเราดีขึ้น เขาก็ถามว่าเราใช้ครีมอะไรอะไรเงี้ย ก็เลยอ่ะบอกเขา ก็เลยแบบแนะนำให้แฟนใช้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีนะ ลองลองลองใช้ดูนะคะ สนใจก็ทัก inbox มาได้นะคะ สอบถามสีได้นะ ไม่แพงค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท หรือว่าใครสนใจจะสมัครเป็นสมาชิกอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ ลองใช้ดูก่อน ใช้ดีแล้วค่อยแบบ ลอง ใช้ดีแล้วค่อยแบบเอาไปขายแล้วค่อยมาแบบสมัครเป็นสมาชิกก็ได้นะคะ ยังไงก็ ลองใช้ดูเนาะ มันเป็นครีมกลางคืนนะคะ ใช้ทาก่อนนอน แล้วก็ใช้คู่กับครีมตอนกลางวัน อันไหนก็ได้ค่ะ ไม่ไม่เป็นไร บางคนเขาก็แบบใช้คู่กับครีมตัวนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย ใช้ได้นะคะ ใช้ได้ เพราะว่ากลางวันสีก็ใช้ครีมกันแดดของอเนซ่าอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไร สิวมันก็ไม่ขึ้น มันก็ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ สภาพผิวหน้าก็ดีขึ้นเยอะ แต่งหน้าก็แบบดูดูเนียนขึ้นนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ